สวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่กับ
เฮ้ย
ว่าไงพี่ อัดแล้วอัดให้พี่แล้วเนี่ย
เออมันได้ยินเสียงพี่เหรอ
ได้ยินเสียงปื้มด้วยเนี่ย บอกด้วยพี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
คนครับ
ชื่อคน
เฮ้ยไม่เอา ช่วงนี้มีคนตามยิงกูเยอะไอ้
วันนี้ก็มาอยู่กับ แฟนปาร์ตี้ปืนโตนะครับผมแคนสลายแต่
ปรับ
เล่นตัวไก่นะฮะ
ปรับดีเลยอ่ะ
เอาตัวนี้คือ
ดีเลยผมช้า
ดีไอดีเลยอะไรพี่บอกหน่อย สับสดครับสับสดสับสดไงพี่อุ้มไอพี่ไอนี่พี่ริว มาแล้วมาแล้วพี่อุ้มอุ้มสลายมาแล้ว
ครับ เลยผมช้าครับเอา
ดีเลยผมจ้า ดีเลี้ยวอะไรครับ
ไม่บอกครับหมก เลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
ต่ำกว่า5ครับต่ำกว่า5ต่ำกว่า4
สาม ว่ามันหมอบเหมือนวอซีได้เปล่าวะหมอบแล้วถ่ายรูปให้พี่ริว นี่ก็มาอยู่นะฮะอันนี้เล่นตัวไก่นะครับผม ชื่อตัวว่า แฟนปาร์ตี้ปืนโตอยู่สลายนะฮะ ก็มีคลิปก่อนหน้าไม่ได้พูดนะเอาโปรแกรมเกมถ่ายไว้มันเลยพูดไม่ได้หนึ่งหนึ่งกะแคนไอ้นี่ หนึ่งหนึ่งกะ แคนสายย่อนะตอนนี้ผมก็มาอยู่แคนสามพันก็พูดไว้คลิปนั้นว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้ ว่า จะมาอยู่ แคน เฮอร์คิวลิสเป็นทางการแต่ ไม่ได้เป็นทางการ แต่ก็นี่มาอยู่แคนสามพันเพิ่งเข้า ไม่เอาด้วยยิงด้วย ใช้เมาส์ของอะไรเนี่ยพี่
สติลครับ
SteelSeries
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปไปไปผมก็เมาส์โอเคอร์ธรรมดา ไม่หวัดดีเขาอ่ะไม่หวัดดีกล้องอ่ะพี่ริว
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหยุดอันหยุดอัน
โอเค ยังไง
ปิดยัง
โอเคงั้น
ปิดยังปิดยัง
ก็ กำลัง
เริ่ม
ฝากแล้วนะครับสวัสดีครับผม